ชาวบ้านเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมเรียนรู้การทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์ เพื่อร่วมขบวนแห่พานบายศรีไหว้กู่สมบูรณ์พันปี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษ นายสุพิชัย ลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ที่วัดป่าเนรัญชลา ตำบลเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ชาวบ้านจาก 25 หมู่บ้านในอำเภอบึงบูรพ์ได้ร่วมกันศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์ หรือที่เรียกว่าน้ำจันทร์หรือน้ำเมา เพื่อถวายแด่องค์มหาเทพพระศิวะเทพ ณ ที่ตั้งกู่สมบูรณ์ที่มีอายุราว 1,000 กว่าปีเศษ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอบึงบูรพ์ที่เชื่อกันว่ามีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่สิงสถิตอยู่เพื่อปกป้องดูแลลูกหลานของตน ซึ่งทุกปีในวันขึ้น1ค่ำเดือน 6 ก่อนที่จะมีการลงทำไร่ไถนาในการประกอบอาชีพการเกษตรของชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร จะต้องนำเอาเครื่องเซ่นไหว้มาไหว้บูชาเพื่อขอพรจากกู่สมบูรณ์และหลวงปู่ยอดแก้วที่เป็นผู้สร้างวัดนี้เมื่อในอดีต โดยในวันนี้ได้มีการสอนการทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์เพื่อทดแทนน้ำจันทร์นำไปประกอบในพานบายศรีถวายเป็นเครื่องเซ่นไหว้กู่สมบูรณ์บูชาคุณปู่ยอดแก้ว โดยมีนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการอบรมการทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์ พร้อมด้วยนายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนางวาสิตาน้อยพรหมนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมเป็นวิทยากรการอบรมเรื่องการท่องเที่ยว พร้อมด้วยเภสัชกรคเชน ชนะชัยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงบูรพ์ร่วมให้ข้อมูลในเรื่องคุณสมบัติคุณประโยชน์ของข้าวหมากที่ดีมากต่อสุขภาพในทุกเพศทุกวัย ก่อนที่จะมีโยเกิร์ตจำหน่ายทั่วไปในตลาดตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ ซึ่งวันนี้หากชุมชนสามารถพัฒนาข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์ขึ้นสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอบึงบูรพ์ของชุมชนได้ จะทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นซึ่งข้าวหมากคือข้าวที่หมักได้นุ่มและมีรสหวานมีกลิ่นหอมช่วยในระบบขับถ่ายบำรุงธาตุช่วยให้นอนหลับสบายนับเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่ทำของหวานให้คนในครอบครัวทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอันมาก ภายหลังจากการเรียนรู้การทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรแล้วได้นำข้าวหมากหลากสีเข้าร่วมประกอบในพานบายศรีเพื่อร่วมขบวนแห่อัญเชิญเครื่องเซ่นไหว้มาสู่ยังที่ตั้งเครื่องเซ่นไหว้โดยชุมชนต่างๆทยอยนำเครื่องเซ่นไหว้มาวางบริเวณที่ตั้งเครื่องเซ่นไหว้ พ่อพราหมณ์เริ่มประกอบพิธีคณะสงฆ์อนุโมทนาให้ศีลให้พร นางรำสาวงามจาก 12 หมู่บ้านที่แต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง ได้ร่วมกันร่ายรำถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าปราสาทกู่สมบูรณ์ ทุกคนที่มาร่วมงานต่างแสดงความยินดี ที่ได้นำพานบายศรีมาเซ่นไหว้ขอพรจากกู่สมบูรณ์ บูชาปู่ยอดแก้ว และที่สำคัญถือเป็นประเพณีที่ทำมาอย่างต่อเนื่องในการมาขอขมาไหว้ขอพรก่อนที่จะเริ่มต้นของการทำไร่ทำนา ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเช่นทุกปีตลอดเรื่อยมาด้วย พงษ์พัฒน์ ไตรพิพัฒน์ถ่ายภาพ สุพิชัย ลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน